วันนี้ผมนี่คือรายการ Hao Card Channel ก็วันนี้ทำ ช่วง toy haul ก็อุ้ยล้มจนได้ ก็ใครสงสัยว่าถ้าใครได้บรรยากาศดูคลิปวันกับผมมาเยอะๆคนสงสัยว่าคลิป อันนี้ มันคืออะไร คือเรื่องแต่บรรยากาศอะคือถ้าใครดูคลิปเกี่ยวกับผมคงจะรู้ว่ามีของเล่นมากมายผมรีวิวนะ แต่หลังๆมาผมไม่ค่อยเล่นของเล่นเท่าไหร่แล้ว <laughs> แล้วก็ ช่วงนี้มันยุ่งๆก็เลยไปทำคลิปพวกกันดั้ม toy haul นี่ก็ลืมไปเลยว่าเคยมีมันมีพวกการ์ดเกมเดียวก็ แต่ความจริงอะผมก็ซื้อมาเล่นๆตั้งแต่แค่ทำรีวิวเพื่อได้ทำเพราะแต่ โฟกัสที่บรรยากาศจนลืมไปว่าเรามีช่องนี้ดีกว่า ก็ ตอนปิดเทอมผม แทบจะไม่ได้อะไรมาใหม่เลย มีแต่เสียด้วยซ้ำ มันจะมีกันดั้ม Aerial Rebuild ที่มาใหม่กับ New กันดั้มสุดท้ายก็ขายทิ้งไป โอสกายก็ไปแล้วพูดตัวไม่เป็นแทบจะไปเยอะเลยก็ เอทูแมกนัมก็ไปแล้วเหมือนกันก็ อันนี้จะมาเป็นตัวแรกเลยก็คุณคิดว่าฟรีดอมมาอีกแล้วเหรอ ไปเขาก่อนเขาก่อนผมครับไอ้ก็เอไมตี้ฟรีดอมที่ทำคลิปล่าสุดก็หายไปแล้วเหมือนกัน ก็เลยว่าจะซื้อกลับมาตอนเปิดเทอมก็คือประมาณกลางเดือนพฤศจิ มาฟรีดอมก่อนฟรีดอมตอนนี้ผมซื้อมากลับมาเพราะว่าตอนนั้นมีช่วงที่ฟรีดอมมันขาดตลาดเนาะมันช่วงที่ขาดตลาดเล็กน้อยแหละแต่ก็รีมาใหม่ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรก็ตัวนี้ดีก็คือข้อดีก็คือ เขาตัดเข่ามาให้สวยแล้วก็สีทองมันจะไม่เหมือนชาวบ้านแล้วก็ ไอ้อะไรเดี๋ยวมันก็ตัดเส้นให้แล้วก็เลยซื้อมือสองมาเพราะกินต่อมือหนึ่งแล้วเพราะว่ามือหนึ่งแม่งโคตรปวดหัว แต่ข้อเสียตอนนี้คือเขาต่อมาเมื่อปีมันเป็นล็อตแรกอะข้อเสียคือมันเริ่มง่อยละมันเริ่มง่อยมันง่อยมากเมื่อกี้เห็นไหมล้มเลย ก็มาตัวแรกเป็นไซฟรีดอมก็ขออนุญาตยืนตัวนี้เป็นตัวหลักในคลิป เอากันดั้มก่อนนะผมกันดั้มจะมีตัวนี้คือ อันนี้ได้มาตอน เอ๊ะเหมือนจะเปิดเทอมปิดเทอมแล้วผมไม่แน่ใจทำยังไงคือแต่มันโอไลเซอร์ ตัวนี้ผมได้มาแต่ไม่ได้ว่าผมได้มาตอนปิดเทอมเหมือนนะตัวนี้ผมซื้อมา ก็เป็นโอไลเซอร์เฮจินซีซี ใช่มาจากตอนเปิดเทอม ไม่ปิดเทอมดิช่วงปิดเทอมผมต่อตัวนี้ ใช่ตอนปิดเทอมเพราะว่า ซื้อมาต่อเพราะว่าตอนนั้นอยากต่อกันดั้มเลยซื้อโอไลเซอร์มาเพราะว่ามันราคาดีด้วย เหมือนซื้อมาเล่นกับ ตัว กันดั้มนั่นมั้งแต่ไม่ได้บอกว่าผมรีวิวคอยฮอไปเปล่าตัวนี้ ก็ช่างเถอะก็ต่อมาเป็น กันดั้มของจีนแต่เป็นคนจีนแบบที่รีมาใหม่ไม่ได้จีนเก่าห่วยอะผมพูดง่าย มันคือไฮนิวกันดั้มที่เป็นไฮนิวของ มันเป็นซีรีส์ไฮนิวในมังงะซึ่งเป็นตัวพิเศษครับผมตัวนี้เป็นพีบันไดแต่ว่าเป็นงานจีนนะ ขออนุญาตกล้องรู้มาหน่อยก็ เป็นงานจีนก็นานๆทีก็ทำงานจีนก็เป็นต่อที่ต่อง่ายมาก เป็นงานจีนที่ผมลืมไปเลยว่าผมต่อมันลำบากน้อยกว่า HG ตัว Destiny โมจีนอีกที่ผมขายไป ก็อย่าไปนี่นะ ก็ตัวมาใหม่ก็มีแค่นี้ มันมี Destiny ไอ้ Destiny พวกอื่นๆนี่มีอะไรก็ ไม่มีอะไรของเก่าแล้ว ไม่มีอะไรที่มาใหม่กันดั้มจะมีของใหม่มาแทนขออนุญาตเอากล้องลงหน่อยนะ ก็ของใหม่มาแทนก็คือเป็นลาย figure ชนิดหนึ่งของที่ผมเคยสนใจมานานแล้ว ก็คือลาย โชโดอุลตร้าแมนก็เห็นว่า figure อุลตร้าแมนเนาะผมก็หา figure อุลตร้าแมนที่ราคาถูก แต่พูดถึงกันดั้มผมก็มีอย่างหนึ่งนะผมไม่ได้ต่อเลยคือตรงนี้ผมมันเช็คมันคือ ไอเนี้ยกันดั้มก็แถมมาจาก เอาไปงานต่อกันดั้ม HFG อ่ะผมได้มาฟรีนะ ก็ไม่ได้ต่อนะอันนี้เก็บไว้ อ่ะหมดแล้วมาเข้า ก็คือลาย โอ้โห นี่ผมอุลตร้าแมนโชโดก็ตัวแรกผมจะพี่ตัวนี้ตัวแรกผมจะเป็นตัวนี้ผมอุลตร้าแมน แดกเกอร์ก็ตัวแรกผมนะอุลตร้าแมนแดกเกอร์ มาติไทยแล้วก็ ตัวที่สอง มันมาคู่มันมาพร้อมกันทีเดียวก็คืออุลตร้าแมนเซเว่น กับเอสคิลเลอร์ที่ผมไป bid ประมูลมา bid ไปประมูลมา เสร็จก็ไป bid มาอีกตัวหนึ่งจากแอป Lazada ก็ตัวที่ชื่อว่า เป็นไง คือผมได้เอคิลเลอร์นะต้องมีอุลตร้าแมนเอท ตื่นเป็นเอทโมใหม่ แล้วก็ อุ้ย มันยืนได้สิลูกโอเคเอท อุลตร้าแมนเอทก็มาเป็น สองตัวมาใหม่คู่กันก็จะเป็นอุลตร้าแมน เบลิอุสแล้วก็ อุ้ยตก มายืนกับเซเว่นก่อนโอเคอย่าไปไหน ยืนอุลตร้าแมนเบลิอุสก็ได้มาใหม่ แล้วก็เป็นอุลตร้าแมนทีก้า ซึ่งอันเนี้ย ซึ่งเบลิอุสกับทีก้าผมได้มาเป็นโมกึ่งใหม่ไม่ใช่โมเก่า แล้วก็โมใหม่ทีเดียวโมใหม่ก็คือต้องเป็นแบบอุลตร้าแมนเอแล้วผมที่มีขาตัวขยับตรงขาเพิ่มขึ้น ซึ่งมันดีนะเพราะมันแข็งแรง แต่ทำไมเขาสึกผมยืนยากแปลกๆมันยืนง่ายนะจริงๆอ่ะแต่อ่ะดีได้ละก็เนี่ยผม ลายของเล่นใหม่ของผมก็คือโชโดอุลตร้าแมนก็มีทั้งหมด6ตัวตอนนี้ ก็ว่าจะงอกตัวอื่นมาอีกผมว่าจะครบพี่น้องอุลตร้าไปเลยก็คือขาดแค่อุลตร้าแมนแจ็คเอทาโร่โซฟี่ก็ที่เหลือกันดั้มส่วนกันดั้มก็ ผมว่ากลับไปหามูลกันดั้มงานจีนนะที่เขาบอกว่าโดนปิดตลาดแต่ไม่รู้ไปแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจเทนิวกันดั้มเนี่ยครับจะมีปืนนะผมไม่ประกอบ ติด โอเคผมก็หมดแล้วผมกับ figure ของเล่นคราวนี้ก็เป็นงาน เป็นทำของเล่นมั่งนอกจากที่ผมทำแต่พวก figure ของ figure ของกันดั้มอย่างเดียวแล้ว ฟิกูอาร์นี่ผมไม่ได้เพิ่มแล้ว ส่วน Marvel Legends นี่คือผมลืมไปเลยคือช่วงหลังๆผมไม่ค่อยเล่น Marvel Legends แล้วผมเพราะว่าเหมือนหนังมันเริ่มแบบ soft ๆลงไปแล้วอะ ผมเลยไม่ค่อยติดเท่าไหร่แล้วมาผมไม่ค่อยตามด้วยมันกลับมันอะไรสูงๆขึ้นผมเลยไม่ตาม figure แล้วผมอยากเก็บเงินไว้ตอนปิดเทอมด้วยผมเลยไม่ซื้อก็คลิปนี้ก็แค่นี้ผมก็ฝากใจแชร์กดแชร์ผมก็คลิปนี้จะโพสต์คลิปต่อไปเลย แล้วก็ค่อยมาเป็นบล็อก03พวกเด็กเด็กบล็อกไปเลยก็ใครๆดูแวนการ์ดสงสัยว่า อันนี้คืออีกช่องอีกรายการหนึ่งของผมก็คือการรีวิว figure ต่างๆ ผมก็ เจอแบบคลิปหน้าของซีผมบ๊ายบาย